คลิปที่หนูได้ร้องนะคะ แล้วก็มอบทุนการศึกษาให้นะคะ จนจบปริญญาตรีนะคะ ก็ต้องขอขอบคุณนะคะ พระอาจารย์สมัครนะคะ แล้วก็ท่านอาจารย์ดร.สมชายนะคะ ที่ได้เรียบเรียงดนตรี แล้วก็แต่งเพลงนี้มาให้หนูร้องนะคะ วันนี้ก็นำมาฝากสักหนึ่งผลงานเพลงนะคะ กับผลงานเพลงประวัติหลวงปู่มั่นเลยละกันนะคะก็เชิญรับฟังได้เลยค่ะ เวอร์ชันที่หนูได้ร้องในวันนี้ก็จะเป็นเวอร์ชันที่หนู ส่งทีมประกวดเลยนะคะ เชิญฟังท่านทั้งหลายฟังบรรยายสารพัน ประวัติหลวงปู่มั่นเถราจารย์วิปัสสนา ชาวไทยต่างนอบนบทั้งเคารพและบูชา ชาวโลกเห็นคุณค่าผู้นำพาความรุ่งเรือง ในยุคพุทธกาลท่านสืบสานให้ฟูเฟืองธรรมะให้เป็นเครื่องประเทืองใจให้มวลชนครบรอบ150 ปีในการนี้เป็นมงคล ชาวไทยใจสุขล้นทั่วธารดลต่างเปรมปรี สหประชาชาติได้ประกาศคุณความดีซึ่งท่านสละชีวิตมอบไว้ในทางธรรมสอนมวลมนุษย์ ในโลกาให้พ้นกรรมบาปเวรที่เคยทำลดละเลิกเบิกใบบุญ สาขาสันติภาพคำกำสาปก่อเกื้อหนุนจารึกตรึกพระคุณท่านร้อยเผ่าพันทวี ต่อไปจะขอกล่าวถึงเรื่องราวพระเมธีวันพฤหัสบดีที่ 20 เดือนมกราคม ศ. 2413 ตามประวัติที่อ้างมา ท่านเกิดเป็นลูกชาวนาอำเภอโขงเจียมจังหวัดอุบล บวชตอนอายุ 15 ลาสิกขาเพราะความจนอายุ 17 ผ่านพ้นด้วยเหตุผลของบิดา มาอีก5 ปีบารมีได้นำพา 12 มิถุนา2436บวชอีกที อายุ 22 วัดศรีทองราชธานีหลวงปู่เสาเป็นผู้ชี้ที่วัดเรียบทางวิปัสสนา ไปอยู่วัดปทุมวนารามเมื่อถึงยามตามไปหา เพื่อสดับธรรมเทศนาพระอุบาลีคุณุปมาจารย์จากนั้นปฏิบัติให้แจ่มชัดเรื่องกรรมฐานป่าเขาทำทุกสถานพิคาจารย์อีสานเหนือ ธุดงค์ไปลาวพม่าคณะศิษยานุศิษย์มากเหลือติดตามด้วยความเชื่อและเลื่อมใสใจศรัทธา ต่อมาเจริญในธรรมเพราะน้อมนำคำสอนมาสมาธิภาวนาผู้คนศรัทธาทั่วฟ้าเมือง ไทย ต่างชาติก็เลื่องลือเพราะท่านคืออาจารย์ใหญ่ผลงานมีมากมายท่านทั้งหลายคงรู้ดีถึงวัยแก่ชราอายุพรรษา57 ปี จึงหยุดทำหน้าที่วัดป่าหนองผือนา ใน อำเภอพันนานิคมสั่งสอนอบรมศิษย์มากมายสกลนครชื่อเสียงไกลท่านทั้งหลายต่างรู้จักถึงคราววาระสุดท้ายหลวงปู่ได้อาพาธหนัก ความตายไม่เว้นวรรคหลวงปู่จากพวกเรา ไป 11 พฤศจิกาปู่ประชาโศกเศร้าใจสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่ในพ.ศ. 2492 ประชุมเพลิงสรีระสังขารบุรพาจารย์ตามพลองรูปเหมือนอธิธาตุของหลวงปู่มั่นท่านเก็บไว้ ที่วัดป่าสุทธาตำบลท่าช้างชุมสุดท้ายสิริรวมอายุได้80 ปีที่ควรรู้ ขอ เชิญพวกเรามา เร่งศึกษา เชิดชู สดุดีหลวง ปู่มั่น ผู้มีคุณต่อโลกของ เรา สดุดีหลวงปู่มั่น ผู้มีคุณ ต่อโลกของ เรา ภูริทัตตมหาเถโร เมนาโถ หลวงปู่มั่นเป็นที่พึ่งของข้าพเจ้า สาธุ ขอบคุณสำหรับเสียงปรบมือค่ะ
สาธุในความเก่ง